ตอนที่ 5 ดูให้ดี Demand or Supply
ความหมายของอุปสงค์ อุปสงค์หมายถึง ปริมาณสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่มีผู้ต้องการซื้อณระดับราคาต่างๆของสินค้าชนิดนั้น ภายในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยสมมุติให้ปัจจัยอื่นๆที่กำหนดอุปสงค์คงที่ ความต้องการในที่นี้ต้องมีอำนาจซื้อด้วย ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีแต่ความต้องการในตัวสินค้า โดยไม่มีเงินที่จะจ่ายซื้อ เราเรียกความต้องการลักษณะนั้นว่า ความต้องการ ไม่ใช่อุปสงค์ ดังนั้นองค์ประกอบของอุปสงค์จะประกอบไปด้วย ความต้องการและอำนาจซื้อ ความต้องการในแง่ของอุปสงค์ เป็นความต้องการที่เมื่อผู้บริโภคต้องการจะซื้อก็จะต้องมีเงินเพียงพอ และมีความเต็มใจที่จะซื้อสินค้าและบริการนั้นๆ โดยอุปสงค์จะประกอบด้วย2ส่วนได้แก่ 1. ความต้องการที่จะซื้อ 2. ความสามารถในการจ่ายเพื่อซื้อกฎของอุปสงค์ อธิบายถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อสินค้า เมื่อราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงไป กฎของอุปสงค์กล่าวว่า ปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อในขณะใดขณะหนึ่ง จะมีความสัมพันธ์ในทางตรงกันข้ามกับราคาสินค้าชนิดนั้น โดยมีข้อสมมุติให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ ปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์ ราคาสินค้า รายได้ผู้บริโภค รายได้สินค้าอื่นๆ สินค้าทดแทน สินค้าที่ใช้ประกอบกัน รสนิยมผู้บริโภค การคาดการณ์รายได้ในอนาคต และปัจจัยอื่นๆ ความหมายของอุปทาน อุปทานหมายถึง ความต้องการจะขายสินค้าหรือบริการของผู้ขาย ณ ระดับราคาต่างๆ ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด เมื่อกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ อุปทานประกอบด้วย2ส่วน 1. ความต้องการที่จะขาย 2. ความสามารถในการผลิต กฎของอุปทาน กฎที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างราคาสินค้ากับปริมาณการเสนอขายสินค้า ซึ่งกฎนี้กล่าวไว้ว่า ปริมาณความต้องการขายสินค้าและราคาสินค้ามีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน ปัจจัยที่กำหนดอุปทาน ราคาสินค้า ราคาปัจจัยการผลิต หรือต้นทุนการผลิต ราคาสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เทคโนโลยีในการผลิตสินค้า การคาดการณ์ในอนาคต และปัจจัยอื่นๆ